สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรามาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มากิน อ่า ยำมะนาวหรือว่าก้อยบักนาวนั่นเองค่ะ ส้มส้มค่ะ แล้วก็ซอยหอม อ่า หอมแดงใส่ ซอยหอมแดงใส่เนาะค่ะ ส้มส้มเผ็ดเผ็ดบักนาวน้ำหลายหลายพี่น้อง หลายอีหลี แบบ แบบหลายแรงอะ คำแรกค่ะ อืม อืม ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก หรือน้ำปลาร้านะ ก็นี่ ก้อยบ่ ก้อยหรือยำ แล้วก็ใส่หอมแดงค่ะ หอมแดง บักนาว อันนี้น้ำบักนาวเด้อค่ะ บวกกับน้ำปลาร้า ก็เลยมันก็เลยหลายกว่านี้ค่ะ อืม แจ่วกับหอมแดง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ บางคนมันก็กินแบบแก้ว อ่า แจ่วเกลือเนาะ มันก็แล้วแต่ผู้มักล่ะวะ แจ่วเกลือก็แซ่บคือกันค่ะ เบิ่งได้แบบ อืม อืม แจ่วผง แจ่วเกลือ แจ่วผง อันนั้นก็แซ่บคือกัน อืม เบิ่งได้เปล่าค่ะ ผู้ใด ผู้ใดบังบักนาว เอาไปเฮ็ดกินค่ะ แซ่บ ซื่นหมอกกอกเลยพี่น้อง ซื่นหมอกกอกเลยอะ ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็เอาเปลือกออกเนาะค่ะพี่น้อง เอาเปลือกออก แต่ว่าข้อยนี่บ่เอาเปลือกออกเดะ กินยามใดบ่เคยเอาเปลือกออก เพราะว่ามันมันส้มแม่นบ่ แล้วมันตัดกับเปลือกที่มันแบบ ขมๆอะ จักหน่อยขมๆจักหน่อยอะ มันก็แบบแก้กันได้ไหมค่ะ อืม ผู้จั่งหนึ่งเพิ่นก็บ่ เอาไอ้ หอมใส่เนาะ แต่ว่าข้อยนี่มักหอมข้อยเลยเอาใส่ อืม แซ่บ ส้ม ทั้งส้มทั้งแซ่บพี่น้อง ส้มส้มส้ม อืม บักนาวซื้อเพิ่นมาเด้อค่ะ น้ำหลายแรง น้ำหลายคัก บักนาวน้ำหลาย เอิ้นบักนาวอิหยังบุ ถ้ากินน้ำนี่สิเป็นหยังบ่น้อ อืม สุดยอด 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 อือฮึ สุดยอดคักพี่น้อง อืม สุดยอดคักสุดยอดเนี่ย ว้า ส้ม เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะเด้อฝากช่องน้อยช่องนี้ไว้นำแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเดี๋ยวมาคลิปมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ใหม่อีกเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย